ทะเลเดือด นักแสดงสาวแต้วณฐพร อวดความเซ็กซี่ บิกินี่ตัวจิ๋ว มีมาไม่บ่อยต้องรีบซูม นอกจากความสามารถฝีมือการแสดงไม่เป็นสองรองใครแล้ว ด้านความสวยก็ไม่แพ้ใครเลยจริงๆค่ะสำหรับนางเอกร่างเล็ก แต้วณฐพร ถ้าเข้าไปส่องในไอจีของเธอคนนี้ จะเห็นว่าเจ้าตัวฟาดลุคหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะลุคไหน เธอคนนี้ก็เอาอยู่จริงๆจ้า ถึงแม้ว่าบางลุคจะมีดราม่าตามมา เธอคนนี้ก็ no สน no care ปล่อยผ่าน ล่าสุดทำเอาทะเลเดือด เมื่อสาวแต้วได้ฟาดลุคสุดแซ่บกระแทกตา ด้านบนเป็นบิกินี่ตัวจิ๋ว อวดหน้าอกตุ้มตุ้มมาพร้อมกับกางเกงยีนขาสั้นเสมอหู โชว์เรียวขายาว ถึงแม้ว่าจะมีเสื้อคลุม ก็ไม่อาจต้านความแซ่บของสาวแต้วได้เลยนะคะ แต่ที่ทำเอาหลายคนโฟกัส ก็กล้ามหน้าท้องที่เห็นซิกแพคเป็นลูกๆ ไม่เสียแรงที่เจ้าตัวทุ่มเทออกกำลังกายมาเป็นประจำ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ พร้อมคอมเมนต์ชมความเซ็กซี่ และหุ่นสุดปังกันกระจาย